สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเรียนรู้ชื่อเรียกของสัตว์ภาษาเหนืออีสาน เริ่มจากคำแรกเลยครับผม ก๋วง ก๋วง ภาษาอีสานก็คือ กวง กวง ภาษาไทยก็คือกวางนั่นแหละ ต่อไป จักกา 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 ภาษาอีสานก็คือ ขี่กะปอม ขี่กะปอม ภาษาไทยก็คือ จิ้งก่า กิ้งก่านั่นแหละ ต่อไป แมงแสนตี๋น แมงแสนตี๋น ภาษาอีสานก็คือ ขี้ไก่กือ ขี้ไก่กือ ภาษาไทยก็คือ กิ้งกือนั่นแหละ คำต่อไป จักกิม จักกิม ภาษาอีสานก็คือ ขี้เกียม ขี้เกียม ภาษาไทยก็คือ จิ้งจก จิ้งจก คำต่อไป จักกะเลอ จักกะเลอ ภาษาอีสานก็คือ ขี้โก ขี้โก ภาษาไทยก็คือ จิ้งเหลน คำต่อไป จ้าง จ้าง ภาษาอีสานก็คือ ส้าง ส้าง ภาษาไทยก็คือช้าง คำต่อไป ตุ๊กโต ตุ๊กโต ภาษาไทย ภาษาอีสานก็คือ กับแก้ กับแก้ ภาษาไทยก็คือ ตุ๊กแก คำต่อไป อีฮวก อีฮวก ภาษาอีสานก็คือฮวกนั่นแหละ ภาษาไทย ลูกอ๊อด คำต่อไป งัว งัว ภาษาอีสาน งัว งัว ภาษาไทยก็คือวัวนั่นแหละ คำต่อไป ปลาหลิม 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 ภาษาอีสานก็คือ ปลาคอ ปลาคอ ภาษาไทยก็คือ ปลาช่อน ปลาช่อน คำต่อไป ปลาสะเด็ด ปลาสะเด็ด ภาษาอีสานก็คือ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ภาษาไทยก็คือปลาหมอ คำต่อไป ปลาสลาก ปลาสลาก ภาษาอีสานก็คือ ปลา กี้เดิด ปลากี้เดิด ภาษาไทยก็คือปลากระดีนะ คำต่อไป งู งูกันป้อง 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 ภาษาอีสานเรียก งูทนทาน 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 ภาษาไทยก็คือ งูสามเหลี่ยมนั่นแหละ คำต่อไป นกเก๊า นกเก๊า ภาษาอีสานก็คือ นกฮูก ภาษาไทยกับนกฮูกนั่นแหละ คำต่อไป นกหวีด ภาษาอีสานก็คือ นกหัวจุก นกปิดตะหลิว นกหัวจุก นกปิดตะหลิวนั่นแหละ